พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็จะมาบอกว่า Deku Smash ครับ ว่าวิธีการแบบใช้แล้วแบบ เออ มันดีไหมหรือไม่ดีนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวข้างอ่ะบังเกอร์ไปก่อน พอร์ตบังเกอร์นี่ครับ Deku Smash อ่ะครับ กด นี่ครับ คือ เดกุ เดกุ Smash ครับ ก็คือ Smash คือเราอ่ะ พี่แบบพี่คิงว่ามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แบบว่าไม่สมควรที่จะเก็บมาสักเท่าไหร่ แต่แบบนี้เก็บให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ อย่างแบบเนี่ย ถ้าเกิดเราแบบว่า Deku Smash นะครับ เราอาจจะอยู่นิ่งเนี่ย แล้วก็อยู่ในเวลาเวลานาน จนทำให้ยิงได้แบบโดนอีกฝั่งอีกทีมยิงได้ดูกันนะครับ แต่คราวนี้คือพี่คิงไม่ได้โดนยิงเพราะพี่คิงอ่ะอยู่แบบ high ground อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ปราสาทอยู่ high ground และอีกทีมเขาอยู่ low ground แล้วเขาไม่เห็นพี่คิงไง แล้วพี่คิงเขาเห็นตอนแรกก็คือแบบพี่คิงมีเนี่ย storm mark ที่เห็นตรงเนี้ย เออเลยเห็นดูกันนะครับ นี่ครับ แล้วอีกอย่างคือเราอ่ะอย่า อย่าแบบว่า อย่าแบบไปเล็งตอนที่แบบว่าเอออยู่เราแบบหันไปทางอื่นแล้วค่อยไปตรงเพราะว่าอีกทีมจะเห็นนะมันเห็นแบบตัวแบบสีฟ้าเหมือนโดนเล็งนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ แล้วก็โดนนี่ครับเนี่ยตอนแรกเนี่ย พี่คิงเห็น เห็นด้วยแบบ storm mark เนี่ยสแกน เห็นว่าอยู่แถวนี้ พี่คิงเลยแบบ smash เดกุ smash ไปเดกุ smash คือถ้าเกิดอีกทีมมาหลบอ่ะ ก็คือโดนนะโดน damage ร้อยหนึ่งแบบโดนแค่แบบ โดนแบบ มีแบบที่แบบกันบังเนี่ยอยู่หน้าก็ใช้ได้นะครับ แบบพวกที่แอบอะใช้ได้ ถ้าเกิดใครเล่นแบบเดกุ smash นะครับ เนี่ยครับพี่คิงเห็น ยิงไม่ได้เพราะว่า แอบหลังหินซ้อนหลังหินอยู่ครับพี่คิงเลยต้องใช้แบบเดกุ smash พี่คิงข้างพอร์ตบังเกอร์ไปก่อนนี่ครับเนี่ยแม่พี่คิงไม่เล็งพี่คิงรู้ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเล็งไปทางอื่นก่อนแล้วค่อยเล็งไปตรงนี้เนี่ยโดนนี่ครับเดกุ smash วิธีการใช้วิธีเราแบบเล่นมาเล่นอย่างนี้นะครับอีกคนนึงก็จะมาเนียนนะพี่คิงก็ยิงนี่ครับนี่ครับตาม mark สแกนเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่คิงยิงไม่ได้อ่าเราไม่ลงครับเดกุ smash ครับเนี่ยไปเราเห็นเนี่ยเราใส่โดนเข้าร้อยเนี่ยกระเด็นนี่ครับวิธีการใช้แบบเดกุ smash ว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าพี่คิงไม่ค่อยแนะนำนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเราแบบตกเป็นเป้านิ่งตอนที่แบบตอนที่เรา smash เนี่ยแต่ว่านี้มันไม่มีใครยิงพี่คิงไงอีกทีมไม่ได้ยิงเนี่ยเนี่ยนานมากกว่าจะชาร์จกว่าจะปล่อย smash เนี่ยโคตรนานไม่ค่อยแนะนำนะไม่ค่อยแนะนำนี่ครับ แล้วก็จบ ก็โอเคนะครับ กับ Deku Smash ครับ